ยอ่ยอประวัติของพี่สุรพลนิดหนึ่งนะครับเดิมทีเนี่ยเคยเป็นนักกีฬานะครับเล่นกีฬามาก่อนแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวจะต้องเดินทางขับรถไปมาต่างจังหวัดนะครับซึ่งบางท่านก็มีรถเป็นเกียร์อัตโนมัติก็สะดวกอย่างหนึ่งบางท่านก็เกียร์ธรรมดาซึ่งก็แล้วแต่แต่ละท่านซึ่งก็ไม่ได้ผิดแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าเรื่องของอายุเรื่องของสังขารบางทีมันมันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วก็ยังมีเรื่องของความไม่สะดวก นะครับของร่างกายพออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีน้ําหนักเพิ่มขึ้นร่างกายสูงใหญ่อย่างนักกีฬาแบบนี้แน่นอนใช่ครับนะครับงั้นผมเรียนถามนิดหนึ่งครับพี่สุรพลนี้เดิมทีเนี่ยเป็นนักกีฬาอะไรครับสมัยตอนเรียนก็เล่นฟุตบอลครับเล่นฟุตบอลก็หกโรงมันก็ต้องมีบ้างนะฮะล้มบอลสิฮะไม่ใช่ล้มบอลตัวเองล้มอ๋อหกขล้มนะฮะไม่ได้ล้มบอลนะฮะมันก็อาการก็เป็นมาครับเป็นมาก็ อายุเราก็มากขึ้นแล้วขออนุญาตเรียนถามนิดนึงอายุเท่าไรครับตอนนี้ห0สิบนะครับโอ้โหหกสิบอย่าบอกมากสิฮะเพิ่งเริ่มต้นเองนะครับผู้ชายเนี่ยหกสิบเมื่อพุทธสภาเมื่อพุทธสภานะครับตอนนี้เราก็รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมนเริ่มแล้วเขาเริ่มทวงทวงคืนใครทวงคืนนะเขาเริ่มทวงคืนครับก็มีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่าครับเริ่มมีอาการคือหัวเข่าเดินไปไหนก็ ยกขาก็แกลบครับแกลบใช่ไหมฮะแต่ดีว่าที่บ้านเนี่ยช้ชักโคกครับถ้าผมขับรถไปต่างังวัดเนี่ยมันเป็นนั่งยองยองไม่ได้ครับลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ไม่ได้ผมต้องแจที่ปั๊มขอเข้าบอกเข้าห้องคนพิการโอ้ยนั่งชักโคกเอ้ยจะไม่ผมอาการเดียวกับพี่สุรพลเลยฮะเวลาเจอนั่งยองทีไรเนี่ยออกจากห้องน้ําจะมีเสียงดังมากเลยนะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊ มันเซฮะเซก็กับผนังห้องน้ำฮะแล้วครับแลยงไงต่อครับยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้นนฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจปีที่แล้วปีห้าสองผมผ่าสามหนผ่าผ่าตัดดีวครับตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไงแต่ไม่ใช่สกวเขาครับจะบูกหลังนิ้วสามหนมาปีนี้ผมไม่ยอมเพราะอะไรฮะ เวลาดมยาสลบแล้วอ๋อก็าต้องวางยาสลบคงกว่าจะฟื้นตัวเนี่ยที่ขั้นสุดท้ายหเดือนอม,มันมึนได้หมดแล้วครับครับร่างกายตอนนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วหมอก็ไปที่โรงพยาบาลเช็คครับจะผ่าละครับข้าเดหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทข้างละข้างละ oh. คุณคำนวณเองแล้วกันเท่าร สองข้าง1 8 5 0 0 0าบาทถ้าลองถอยหลังย้อนกลับไปดูเรื่องของรายได้ตอนนี้เนี่ยเดือนหนึ่งตกเท่าไหร่ฮะโอ้ผมมากกว่ามากกว่าหลายเท่าเลยนะกว่าจะครบแสนแปดเนี่ยนะฮะแล้วตัดสินใจยังไงตัดสินใจมาผมผมก็ตัดสินใจเอาแล้วครับตัดสินใจแล้วเอาเอานี่คือตัดผ่าตัดเนี่ยเบี้ยวเขาเนี่ยไหนแค่นี้เงินเท่านี้เดี๋ยวแสนแปดสองข้างก็สามแสนหก ไม่เป็นไรสําหรับผมยอมนะฮะครับผมอยอมแล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนิทานครับอาจารย์สุรทินเขาก็มาแนะนําภรรยาผมครับภรรยาผมก็เล่าไปเล่าให้อาจารย์สุรทินฟังอาจารย์สุรทินบอกเฮียอย่าเพึ่งไปเลยโรงพยาบาลไม่หนีไปไหนอย่าเพึ่งไปโรงพยาบาลไม่หนีไปไหนเฮียมาที่นี่สักคนหนึ่งนะครับผมก็ผัด ผัดวันประกันพุ่งตลอดเพราะมีหลายคนฮะมาเสนอผมมาเสนอผมอมผมมีศสียภาพที่สามารถที่จะซื้อของก็ได้ครับมาเสนออย่างงู้นอย่างนี้อ่ะไปแม่ไปไปด้วยกันครับมาที่เ Line, ด,ดี่เอเชียไลน์ดูเด้ผมม,มาเมื่อวันที่สิบหเดือนที่แล้วครับวันที่สิบหกนะฮะจำไว้นะฮะสิบหกผมนั่งตรงนั้นน่ะอัคนรูปหล่อตรงนั้น,นอา้าว S <S กำลังจะบอกคนรูปหลอกว่าน,นั้นกาลังได้ที่นั่งที่ดีเนะแล้วมาเจอหมอเภสัชเภสศักแนะนําครับผมก็จบปั๊บท่านบอกว่าใครมีข้อสงสัยอะไรไหม mm. ผมบอกผมมีที่หัวเขา่าท่านอธิบายส่วนตัวผมซื้อไปเลยกลับบ้าน hmm. ใครอยากหายแบบผมนะซีซซไม่ใช่หวยนะซีซซไม่ใช่ใบ้หวยซีซีซคือ สี่เม็ดอ๋อวันละวันละไม่ใช่มื้อละฮะสี่สี่สี่สามมือสามมือ้อฮะแล<อ>้วมันไม่<ะ>มีอะไรที่จะฆ่าผมได้อ่ะอืออย่างนี้เดี๋ยวยย้อนกลับไปนิดนึงนะครับอยากให้อ,อาจารย์น่าจะเป็นอาจารย์ปัญญาไหมครับเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่านะครับช่วยช่วยแสดงความคิดเห็นว่าจริงๆแล้วอาการของพี่สุรพลนี่น่าจะเป็นอะไระครับ,ค,รบคิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าโรคข้อเสือ่อม เพราะว่าเพราะว่าอย่างพี่สุรพลรบอกเนี่ยยังไม่เคยมีอาการเข่าว,วมใช่ไหมไม่มีครับยังไม่มีคือค,คืออย่างนี้นะเข่าข้อเสื่อมเนี่ยมันจะมาเงียบครับมันจะมาเงียบมากพอพอเราเป็นแล้วเนี่ยเราจะแบบแทบจะลุกไม่ได้เลยอย่างพี่สุรพลรแทนที่จะหาเงินได้เดือนละล้านอาจจะหาเดินได้เดือนละแสนค,คือมันจะลดศักยภาพเราไปหมดเลยโอ้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็พี่พี่สุพลก็ยังโชคดีเพราะว่าคุณหมอเขาแนะนําแล้วใช่ไหมบอกให้เปลี่ยนคุณต้นทราบไหม ที่หนึ่งแสนแปดนี่หมายถึงเขาต้องตัดเอาหัวเข่าเราออกนะฮะครับแล้วก็เอาหัวเข่าที่เป็นไทเทเนียมใส่เข้าไปแทนโอ้อันนี้สองข้างเป็นมนุษย์เหล็กเลยเป็นมนุษย์ไทเทเนียมไปเลยนะฮะแล้วอันนี้พี่พี่สุรพลพี่เขาโชคดีมากที่มาหาเราซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยอย่างอาการอย่างของพี่สุรพลเนี่ยจริงๆแล้วมาถูกต้องตรงตามเวลาไหมฮะหกสิบช้าไปนิดหนึ่งอ๋อถูกต้องครับใช่ประมาณ60 5, ประมาณห้าสิบห้าหกสิบขึ้นไปเนี่ยเขาบอกว่าจะเริ่มเป็นประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นเป็นแล้วมันจะเป็นในในคนที่เคยเป็นนักกีฬามาก่อนหรือว่าคนปกติทั่วไปในกรณีในกรณีที่คนที่เป็นนักกีฬามาก่อนเนี่ยอาจจะมีผลสืบเนื่องมาให้เป็นได้มากกว่าคนปกติอืถ้างั้นผมจองไว้ละเชอเนะผมจองไว้แล้วต้องบีมด้วยนะคุณต้นต้องบีมแล้วตอนนี้ ก็คืออาการคุณหมอก็บอกตรงตรง,งกันกับที่อาจารย์ปัญญาพูดไหมฮะใช่ครับผมหนักกว่านั้นเี่นะผมเข้าห้องน้ํานะครับไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ําเสร็จต้องใส่กีงข้่งในใช่ไหมพราะยาผมทํเราอัตนเลสคือคนพิการนะอ่ะต้องจับทีละข้างครับ,รบโทษทีนะฮะใส่ทีละข้างใส่ทีละข้างปับ๊บมาใส่กีงข้ายาวใส่ปับ๊บผมออกมาเรียบร้อย มันมันลำบากมากอ่ะครับแล้วเวลาผมนั่งนั่งอย่างนี้นะจะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ไขว่ห้างเดิคัุณยกขาไขว่ห้างเด้อใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้เอ้ยคุณพี่ผมผมเห็นท่าคุณพี่สุรพนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะแล้วอยู่ดีผมสบายไะผมสบายโอ้แต่ก่อนนี้คุณท่านด็อกเตอร์ครับอย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้ครับครับอย่างนี้ผมสบายครับดรผมขอบคุณดรนะอันอันนี้หลังจากหลังจากที่มีคนแนะนําเรื่องราวของบิมให้คุณพี่สุรพลร,รู้รจักแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยตอนแรกเลยนะครับไม่สงสัยไม่ติดใจอะไรเลยเหรอว่าทําไมประสิทธิภาพของบิมเนี่ยมันสามารถจะช่วยได้ผมมานั่งวันที่สิบกใช่ไหมฮะมานั่ง าจารย์สุทิงก็บอกแล้วแกอธิบายผมไม่เชื่อแกหรอกรผมก็มาวันที่16คือวันพุธเพชัศัก็เขออกมาพูดผมเพชศักว่าจะจบแล้วห้าปีเขาวิจัยแล้วแล้วยิ่งมาหนักเด่นมันการันตีคือด็อกเตอร์ครับพันด็อกเตอร์ถ้าวิจัยเองอะไรเองโรงงานเราเองเนี่ยแล้วผมมาคิดแล้เอานะนไหนๆแล้วหลอดหนึ่งพันกว่าบาทครับผมซื้อเลยอือภรรยาผมจัดก,การ เขาจัดการให้ผมแม้กระทั่งน้ําดื่มกับน้ําดื่มกับบิมน้ําดื่มกับบิมตัวนี้4ซ c ผมมาจัดไว้เป็นชุดเลยทุกวันจัดเป็นชุดที่รักผมคนนี้ดีมากเลอฮะจัดให้ผมทุกอย่างซึ่งต้องบอกว่าหาที่รักที่ไหนฮะภรรยาผมครับภรรยาผมต้องบอกว่าตอนนี้ทานคู่ชีวิตที่ดี4เม็ดนี่ฮะตอนนี้ลด ดรพิเชษบอกตอนนี้เหลือสองพอมันก็ชับพื้นที่แล้วมันเริ่มกระชับพื้นที่แล้วแล้วคุณรู้ไหมฮะผมเสียดายตอนแรกผมเอาครีมไปครับบินตัวนี้ทาไปปั๊บมันขอพื้นที่คืนเลยโอเรื่องจริงครับครับจริงๆจะบอกว่าคุณพี่สุรพลเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในผู้มีประสบการณ์แบบนี้ครับแล้วก็เป็นเป็นบรรยากาศที่ดีด้วยเป็นความรู้สึกที่ดีด้วยเพราะว่าให้ผลชัดเจนมากสิบ หก <6 S 2> เดือนที่แล้ววันที่สิบหกเดือนที่แล้วแค่เดือนเดียวคุณดูวันนี้ที่สิบเอ็ดยังไม่ถึงเดือนออาทิตย์แรกผมทานวันที่สิบหกคือวันพุธครับแล้ววันอาทิตย์มผมมาอีกใช่ไหมเดือนเดียวกันผมมาโชว์ออฟทุกคนเลยนี่นี่เรื่องจริงครับถามได้นี่คนข้างหน้ากลาลังถ่ายผมเนี่ยครับเนี่ยผมโชว์ออฟเลย ผมไม่ดังผมไม่ปวดไม่กลุบก็ไม่มีไม่มีไม่มีมันกระชับเรียบร้อยแล้วมันกระชับแล้วขอพื้นที่คืนหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยครับเหตุการณ์สงบแล้วสงบแล้วไม่เผ้าย่างไม่กลุกกิกกุกกลับอะไรแล้วนะครับต้องเรียนถามอาจารย์พิเชษครับว่าอาจารย์ครับอันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ที่มีประสบการณ์ที่ดีแล้วรวดเร็วด้วยซึ่งซึ่งอาจารย์เองเนี่ยจะเจอประสบการณ์แบบนี้มามากอย่างกรณีคุณสุรพงศ์กระชับพื้นที่ขอพื้นที่คืนเรียบร้อย พนพรกฉุกเฉินยกเลิกได้ยังไ่ยกเลิกจ้าอย่าอย่าวกกันเิเยอะฮะหวาดเสียวฮะก็อย่างกรณีของคุณสุรพงษ์เนี่ยคก็คือเนื่องจากเป็นนักกีฬาใจสู้นะับกินทีถึง12เมตรต่อวันเลยซึ่งจริงๆเราก็เราจะไม่แนะนําถึงขนาดนี้นะอย่างมากก็6เมตรต่อวันจตเข้าใจร้อนนะไม่แสดงว่าก็มีความเชื่อมั่น ใจนักเลงในนักเลงถึงไหนถึงกันเพราะผมผมอยากจะจะบอกว่าในสิ่งที่คุณสุรพลเขาใช้ไปเนี่ยเราไม่มีการปรุงแต่งอาหารของเราเนี่ยลักษณะพิเศษนะฮะซึ่งซึ่งนอกจากว่ามันจะลดสารที่เรียกว่าอินเทอร์ลูคินวันแล้วมันยังไปลดสารที่เรียกว่าท NF ครับซึ่งลดอาการที่ซ้ําเติมให้มันหนักเนี่ยลดทั้งสองอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงได้รวดเร็วนะในสูตรที่คุณสุรพลใช้ครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งจะพบว่ามันสามารถทําให้หายได้ในเวลาสี่วันนะสี่วันสี่วันโอ้โหมหัศจรรย์จริง,รงๆเรื่องจริงครับนี่คือเรื่องจริงผมไม่ได้ปรุงแต่งเลยครับมันได้กับตัวผมครับเนื่องจากเวลามีน้อยนะครับอ,อยากให้อาจารย์นัำไ,ได้ได้แสดงความเห็นตรงเนื่องนี้นิดหนึง่งเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณพี่สุรพลเนี่ยเชื่อมั่นกับบิมมละกับสิ่งที่ได้ประสบการณ์กับตัวเองหลังจากนี้เกิดมันกระชับพื้นที่ทุกอย่างเรียบร้อยอาการปกติดียังสามารถที่จะบิมต่อไปได้ไหม ค่ะอันนี้ก็ควรจะบีมต่อไปนะครับเพราะว่าโรคพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็เนื่องจากอายุขนาดนี้เนี่ยโอกาสที่จะเสื่อมมีอีกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะแม้ท่านเราหยุดเมื่อไหร่มันก็กลับมาใหม่มันก็มายืดพื้นที่ของคุณสุรพลขึ้นนะคะสมมติหลอดที่สามผมนี่นะท่านอกเตะหลอดที่สามผมจะหยุดเนี่ยพักสักประมาณสักเดือนหนึ่งจะได้ไหมครับ คิดว่าลดปริมาณลงดีกว่าแต่ตอนนี้เหลือสองนะครับค่ะสองวันละสามหนอสองกลางวันไม่เอาสองเช้าก่อนนอนสองเอาเช้าเอาเย็นนะฮะค่ะต่อไปอาจจะลดเหลือเฉพาะสองเอาก็ผมพูดตรงไหนฮะก็คุณพี่เป็นคนพูดเองนี่ฮะกลางวันไม่เอามันก็ต้องเอาเช้ากับเอาเย็นนะฮะครับครับกลางวันไม่เอากอาเช้าเย็นก็ต่อไปอาจจะลดเหลือหนึ่งเช้าหนึ่งเย็นนะคะครับ อ๋อก็ควรควรจะเรียกว่ารักษาระดับของการบิมเอาไว้เพื่อสุขภาพไม่เป็นไรแห้วครับเอ้ดันได้คือสุดท้ายแล้วอยากให้พี่สุรพลได้ฝากอะไรกับพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้กับความเชื่อมั่นของบิมนิดหนึ่งครับครับที่สมาชิกทุกคนที่มาเนี่ยผมขอว่าใครเชื่อมั่นเลยครับของเราอาหารเสริมของเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ทำลายเราได้และทุกอย่าง มันเต็มร้อยอ่ะเต็มร้อยครับมันหายจริงๆครับมันได้กระตูผมมาแล้วผมก็ขอขอบคุณอาจารย์สุรทินนะที่แนะนําภรรยาผมแล้วผมต้องขอบคุณภรรยาผมที่ดูแลผมอืถ้าไม่งั้นสองคนนี้ถ้าไม่มีผมแย่ครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณคุณพี่สุรพลวรารักนะครับขอบพระคุณมากครับคุณพี่ครับ Operation b i บหรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทําการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และทัญ,ญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาหารจากออบบริษับิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ